สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่ายพี่น้องวันที่ 21 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคนวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เรามาดูวันที่ 20 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะวันที่ 20 จะให้เด่นรอบเช้า 9 และ 8 เด่นรอบบ่าย 0 และ 9 รอบเช้ามา 5 8 7 2 5 นะคะเด่นมา 8 พี่น้องเข้าคู่ 8 7 7 8 นะคะวันนี้เข้าคู่ตัวไม่เด่นเนาะพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันมาไหม8 มานะคะรอบบ่าย ใจให้ 0 และ 9 มา 2 9 2 3 0 มาทั้ง 0 และ 9 เลยนะคะรอบบ่าย คู่ 92 ใจไม่ได้จับให้เนาะค่ะทุกคน เด่นมา 0 นะคะเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน 0 3 3 0 พี่น้องคะ พี่น้องมักคู่ใดกะ อย่าลืมไปแล้วก็กลับเด้อพี่น้องเด้อทีนี้นะคะเรามาดู วันที่ 21 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันที่ 21 รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 6 และ 5 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 6 4 6 9 6 8 6 2 6 7 6 3 5 ค่ะ 5 6 5 5 5 4 5 9 5 8 5 2 ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่านเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 4 วันนี้เลข 5 เบิ้ลนะคะทุกคน แต่ว่าวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันถ้าท่านชอบเบิ้ล55 ก็ตามได้นะคะ 5 ค่ะ 5 6 5 5 5 9 5 8 52 53 4ค่ะพี่น้อง 45 46 44 49 42 40ค่ะทุกคน คู่43บ่ได้จับให้ถ้าพี่น้องมักก็ตามได้เด้อค่ะจับให้แต่53เนาะพี่น้องมื้อนี้นะคะจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ65 54 64 56 55 54 5กับ4รอบบ่าย56 55 45 46นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะหากท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ถ้า ชอบตัวเด่นก็สามารถจับใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันวันพุธนะคะทุกคนอยู่ที่เลข4และเลข9วันพุธนั้นไม่มี เลข เบิ้ลประจำวันนะคะเรามาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น6 4 6 9วันนี้ติดคู่ตัวเด่น6 4 4 6นะคะ5ค่ะ5 4 5 9ติดคู่ตัวเด่น5 4 4 5 5กับ4รอบบ่ายและ4กับ9เด่นประจำวันเป็น5 4 5 9ติดคู่ตัวเด่น5 4 4 5ค่ะ4ค่ะ4 4 4 9ติดเลข เด่นประจำวันนะคะทุกคน4 9 9 4นะคะพี่น้องเป็นยังไงค่ะพี่น้องค่ะมีคู่ใดมักบ่ค่ะพี่น้องมักก็สามารถตามได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักก็ให้ผ่านได้พี่น้อง สถิติกะมีเขามีหลุดคือเก่านั่นละจ้า ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ